สวัสดีนะคะทุกๆคนกลับพบกับแม่หมอกันอีกเช่นเคยนะคะอ่าวันนี้นะคะเราก็เจอกันในคลิปแบบแรนดอมนะแม่หมอมาพร้อมกับหัวข้อที่ว่าเหตุผลที่เขาคนนั้นนะคะเปลี่ยนไปเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าไม่มีใจหรือว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่นะคะอ่าถ้าอยากรู้นะคะว่าเอ๊คนที่เราคิดถึงนึกถึงเนี่ยแต่ก่อนเคยดีกว่านี้เออเคยแบบ รู้เราแบบเราเรารู้สึกว่าเขาดีกับเรากว่านี้นะคะแต่ทำไมพอมาช่วงหลังๆนี่เหมือนแบบรู้ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปเหมือนไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะเราก็จะมาเปิดพลังงานของคนคนนั้นกันเลยนะคะอ่ะโอเคก่อนอื่นนะคะแม่หมอต้องขอดูลักษณะความสัมพันธ์ของพวกคุณณตอนนี้เวลานี้กันก่อนดีกว่าค่ะเออ พลังงานส่วนใหญ่ชาวแรนดอมนี้นะคะคุณและเขา ลักษณะความสัมพันธ์เป็นแบบไหนคะ แม่หมอก็ขอห้าใบค่ะการที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะถ้าเอ่อเรื่องราวจากไพ่นะคะออกมาตรงกับคุณนะคะก็ขอให้ รับพลังงานดีๆพลังงานบวกจากไพ่ไปเลยแต่ว่าถ้า สมมุติว่าเรื่องราวนะคะออกมาแล้วฟังแล้วไม่ไม่ค่อยตรงกับเรื่องของเราในชีวิตจริงเท่าไหร่นะคะก็ถือว่ามารับชมเพื่อความบันเทิงนะแล้วก็ถ้าอยากเช็คพลังงานส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยค่ะอันนั้นจะเป็นดวงชะตาของคุณจริงๆเลยคนเดียวเลยนะคะอ่ะโอเคมา ลักษณะความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะจริงๆแล้วคุณและเขาเนี่ยเป็นเป็นสถานะที่ชัดเจนกันแล้วแหละบางคนเนี่ยถึงกับขนาดแต่งงานแต่งการนะคะเป็นครอบครัวกันบางคนอาจมีลูกด้วยกันแล้วก็เป็นได้นะคะเออนะเป็นเป็นความสัมพันธ์ชัดเจนนะคะเออพลังงานส่วนใหญ่ในชาวแรนดอมนี้นะไม่ใช่แค่คนคุยหรือว่าแค่คนที่แอบชอบอะไรอย่างนี้นะคะคือมีสถานะกันแล้วอะเออส่วนใหญ่อะ แต่ว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณช่วงเนี้ย เอ่อมันมันเคยมีความสุขกว่านี้จริงๆเนาะเออมันเคยมีความสุขแต่ว่า คือคุณอาจจะรู้สึกว่าเขานิ่งๆนะเนาะเขานิ่งๆแล้วก็เหมือนกับว่าทำแต่งานอะไรอย่างเงี้ยเนาะทำแต่งานไม่ไม่ค่อยเออเขาเรียกอะไรแสดงความรักกับคุณสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะบางทีก็นิ่งๆบางทีก็เมินเฉยจนบางครั้งคุณก็รู้สึกเหมือนแบบ เหมือนเหงาอะไรแบบนี้เนาะเออมีมีมีคนที่แบบแอบเหงาอะแอบเหงา เพราะว่าเขาคนนั้นอาจจะเอาเวลาไปทุ่มเทกับงานหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าทั้งคู่เลยก็ได้ที่เหมือนกับแบบว่ายุ่งทำแต่งานจนไม่มีเวลาที่จะมาใส่ใจมาแสดงความรักให้แก่กันและกันอะไรแบบนี้เนาะคือที่ทำอย่างนี้นะคะก็เป็นเพราะว่าอาจจะแบบว่าต้องการเก็บเงินเนาะเออเพื่อให้ชีวิตครอบครัวนะคะชีวิตความสัมพันธ์มันมีความสุขเออมากขึ้นเหมือนกับแบบว่าพร้อมอะไรเงี้ยเออชีวิตครอบครัวพร้อมอะไรเงี้ยยิ่งยิ่งถ้าเกิดเป็นบางคนที่เป็นครอบครัวกันแล้วอ่ะเออแต่งงานมีลูกอะไรกันแล้วอย่างเงี้ยก็คือเหมือนกับว่าต้องต้องมุ่งหน้ามุ่งตาทำแต่งานอะไรแบบเนี้ยเพื่อเพื่อที่จะแบบเก็บเงินเก็บทองอะไรเงี้ยให้ เอ่อเพื่อที่แบบอำนวยความสะดวกให้กับครอบครัวของตัวเองในอนาคตต่อไปเรื่อยๆแบบไม่ลำบากไม่ขัดสนอะไรแบบนี้นะคะเออมันก็เลยเหมือนกับว่าทำให้ความรู้สึกของคุณนะคะเออบางทีก็เหมือนกับแบบว่ารู้สึกว่าเอ๊ะเขาไม่ค่อยเออแสดงความรักกับเราเลยหน้าพักนี้อะไรเงี้ยดูเขาเฉยๆนิ่งๆจังเลยเขายังรักเราอยู่หรือเปล่าหน้าอะไรเงี้ยเออในในบางคนน่ะจนจนคุณเองอะค่ะต้องต้องมีความรู้สึกแบบนี้คิดแบบนี้ขึ้นมาอะไรแบบนี้นะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเจาะลึกถึงความรู้สึกของเขากันเลยค่ะ อ่ะเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอะไรเขาถึง เปลี่ยนไปเขาถึง คุณมันถึงทำให้คุณรู้สึกว่าเขาไม่ค่อย ดูเฉยๆนิ่งๆอะไรอย่างนี้เนาะคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อย แสดงความรักเหมือนแต่ก่อนอ่ะเป็นเพราะอะไรคะเรามาเจาะลึกถึง ความรู้สึกของเขากันเลยอ่ะมา อ่ะ เอาจริงๆไหม คือเขาอะมุ่งหน้ามุ่งตาทำแต่งานจริงนะเออ จริงๆแต่ว่าในความรู้สึกของเขาจริงๆนะคะเขาก็ยังคงมีความรู้สึกรักแล้วก็รู้สึกเออรู้สึกดีต่อคุณตลอดเวลานั่นแหละเออเนี่ยแม่แม่หมอไม่เห็นเลยนะว่าความรู้สึกของเขาจะเปลี่ยนไปจากเดิมเขาเคยรู้สึกยังไงเขาก็รู้สึกกับคุณรู้สึกดีกับคุณนะคะเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะมันอาจจะเป็นช่วงที่แบบเออมุ่งหน้ามุ่งตาทำแต่งานอะไรเงี้ยคือที่เขาทำอย่างเงี้ยก็เพราะว่าเขาอยากจะให้ เอ่ออยากจะให้มีความพร้อมมีความพร้อม เพื่อที่จะได้กลับมาดูแลคุณและครอบครัวกลับมา support คุณและครอบครัวอะไรแบบเนี้ยเออเออแล้วแล้วเขาก็แบบว่าเราช่วงนี้เหมือนเขาเก็บเก็บเงินจริงๆนะเออแบบว่าตั้งหน้าตั้งตาเก็บเงินทำงานอะไรแบบนี้จริงๆอย่างอย่างขมักเขม้นเลยเออจริงๆแล้วถ้า แล้วถ้าเขาแบบเคลียร์เคลียร์อะไรเสร็จแล้วอ่ะคือมันเขาเขาเขาจะทำจนถึงจนถึงเวลาที่แบบว่าเขารู้สึกว่า เขามีเขามีพร้อมและเขาเขาพร้อมที่จะมา support ครอบครัว support คุณอะไรเงี้ยดูแลคุณดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะถึงวันนั้นนะเขาก็จะเหมือนกับแบบว่าเอาเอาอกเอาใจคุณอะกลับมาเอาอกเอาใจคุณเต็มที่เลยเหมือนเดิมเลยแบบคุณอยากได้อะไรคือเขาก็จะหาให้เลยอะเอออะไรประมาณนี้นะคะเนี่ยแหละค่ะมันก็คือเหตุผลนะคะที่บางทีเขาอาจจะนิ่งๆเหมือนไม่มีเวลาให้คุณอะไรแบบนี้หรือว่าอาจจะแบบว่าไม่ไม่ได้มาแสดงความรักกับคุณเหมือนเหมือนกับช่วงแรกๆที่เคยคบกันอะไรอย่างเงี้ยเออ คืออันเนี้ยแม่หมอก็ว่าดีนะดีนะคะถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่คิดเออคิดอะไรแบบนี้นะคิดคิดถึง ครอบครัวคิดถึงการทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างทำการทำงานอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะได้มีรายได้มีเงินทองมา support คุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะตรงนี้แม่หมอว่าก็เป็นอะไรที่ดีนะเออเป็นอะไรที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องคิดมากนะแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะที่เขาแบบว่าทำนิ่งทำเฉยชาทำเป็นไม่ค่อยแสดงความรู้สึกเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาไปมีคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะไม่ไม่ไม่มีนะเออ เขาเขายังคงรู้สึกดีกับคุณเหมือนเดิมนะคะไม่แต่ก่อนเนี่ยเขารู้สึกดียังไงคะเดี๋ยวนี้ความรู้สึกในใจเขาก็ยังเป็นอย่างนั้นเพียงแต่ว่าการกระทำหรือการแสดงออกอะไรแบบนี้เออมันอาจจะไม่ค่อยแบบมุ้งมิ้งไม่ค่อยแบบอะไรเหมือนแรกๆช่วงแรกๆที่เคยคบกันอะไรแบบนี้เนาะคือเมื่อเมื่อความสัมพันธ์ของคนเราค่ะมัน มันมันถูกพัฒนาขึ้นนะคะเออมันก็ต้องมันก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยเอออย่างเช่นเราเราจะทำเหมือนไม่ไม่คิดอะไรเหมือนกับช่วงแรกๆที่เราคบกันเหมือนแต่ก่อนเงี้ยมันไม่ได้แล้วไงเออยิ่งถ้าเกิดว่าพวกคุณนะคะพัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นสร้างครอบครัวแล้วอะไรเงี้ยเขาเขาจึงต้องเร่งต้องเร่งเออเขาเรียกเร่งสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรเงี้ยเร่งเออทำทุกอย่างให้มีความพร้อมสำหรับเตรียมรับมือที่จะเออที่จะคอยดูแลคุณและครอบครัวไปต่อไปในอนาคตโดยที่ไม่เดือดร้อนโดยที่ไม่ขัดสนไม่ลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออที่เขาทำทุกอย่างก็เพื่อคุณคุณแล้วก็ครอบครัวนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรมากเลยนะคะเดี๋ยวเขาเออเดี๋ยวพอพอมันจะถึงช่วงเวลาหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเออเขาพอแล้วเขาอยากพักแล้วอย่างเงี้ยเขาเขาก็จะมา มาแสดงความรู้สึกรัก มาหาคุณมาดูแลคุณอะไรแบบนี้เหมือนเดิมเออแสดงการกระทำอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนเดิมค่ะเพียงแต่ว่าช่วงนี้เหมือนกับว่าขอเขา เอ่อขอเขาไปทำงานทำงานหารายได้อะไรแบบนี้เขาก็อาจจะยุ่งยุ่งนิดนึงเหมือนไม่ค่อยมีเวลาให้คุณนิดนึงนะคะก็ไม่มีอะไรเลยนะคะสำหรับชาวแรนดอมนี่ก็คือที่เขาเอ่อเปลี่ยนไปจริงๆอ่ะมันไม่ได้เปลี่ยนไปหรอกมันมัน ในใจน่ะมันยังเหมือนเดิมในใจความรู้สึกเหมือนเดิมนะคะไม่ได้เปลี่ยนไปเพียงแต่ว่าการกระทำอาจจะไม่ได้แสดงออกเหมือนเดิมแค่นั้นค่ะโอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับชาวแรนดอมนี้นะคะอ่ะโอเคเป็นยังไงคะพอฟังแล้วใช่เรื่องราวของคุณไหมคะอ่ะถ้าใช่เรื่องราวของคุณก็ขอให้น้อมรับพลังงานดีๆพลังงานบวกๆไปเลยแล้วก็ให้อธิษฐานนะคะว่าขอให้คลิปนี้เป็นของเรานะโอเคใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะเพิ่มเติมนะสามารถแอดไลน์มาได้เลยเพื่อที่จะได้มั่นใจว่าเออมันเป็นเรื่องราวของเราจริงๆอะไรอย่างนี้เนาะเออบางคนแบบว่าพอดูคลิปว่าดีใช่ป่ะแต่พอมาดูดวงแล้วอาจจะเป็นอีกอีกเรื่องนึงเลยอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะเพราะฉะนั้นการดูดวงอย่างนี้มันก็เป็นการดูดวงโดยรวมมันเนาะอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างอะไรแบบนี้นะคะถ้าอยากเออให้มั่นใจว่าเป็นเรื่องราวของเราก็สามารถมาปรึกษาส่วนตัวมาดูดวงส่วนตัวกันได้ค่ะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะคะแม่หมอต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะและสวัสดีค่ะ